บนก็จะขอเชิญทุกท่านนะคะ ไปต้อนรับพระธุดงค์กันค่ะ วันนี้พระท่านก็จะเดินออกจากวัดบางรักใหญ่นะคะ ที่บางขุนบางขุนนนท์ที่บางบัวทองนะคะนนทบุรีค่ะ แล้วก็จะไปจุดหมายปลายทางนะคะ ที่วัดโบสถ์บนบางคูเวียงนนทบุรีค่ะ ก็เป็นระยะทางนะคะ สิบสามจุดเก้า กิโลเมตรนะคะ บนก็ขอเชิญทุกท่านไปโปรยดาวรวยกันนะคะ ก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะคะ พระท่านนี่ก็เดินประกาศพระพุทธศาสนาด้วยความตั้งใจ ก็อุทิศทั้งกำลังกายกำลังใจนะคะ แล้วก็ได้ผ่านการฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะเป็นพระแท้มาแล้วนะคะ ก็เป็นเนื้อนาบุญที่หาได้ยากยิ่งในยุคของเรานะคะ เพราะว่าถ้าไปวัดทั่วไปเนี่ยเราก็จะได้ไปอุปถากอุปถัมภ์ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาอยู่ไม่กี่รูปนะคะ ในการไปของเราหนึ่งครั้ง แต่ถ้าเราไปครั้งนี้เราก็จะได้อุปถากพระถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ รูปค่ะ ก็เป็นบุญใหญ่ที่หาได้ยากนะคะ แล้วการเห็นสมณะก็เป็นมงคลอันอย่างยิ่งนะคะ การที่เราจะได้เห็นพระพันกว่ารูปในครั้งเดียวเนี่ยก็หายากจริงๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเข้าไปดูเว็บไซต์นะคะ ดี เอ็ม ซี จี พี เอส ดอท คอม ค่ะ หรือโหลดโหลด ดี เอ็ม ซี จี พี เอส มาจาก Play Store นะคะ สาธุค่ะ